ตื่นเช้าขึ้นมาครับพี่น้องครับ ก็ต้องมาเตรียมสัมภาระแล้วก็เตรียมรถนะครับ เพื่อสิเดินทางต่อ เตรียมรถเตรียมเรือ แต่เรือบ่ได้เอามาครับ มันหนัก แต่รถนี่ก็ยังพอละเป็นแนวอื่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ กำลังดีขึ้นครับ ถนนหนทางกำลังพัฒนา กำลังสร้าง กำลังแปลงเนาะ เป็นธรรมดานะครับ สมัยเฮายังน้อยก็แบบนี้แหละ บ้านเฮาก็ได้ ลุงปีเตอร์ก็เดินทางแบบมอเตอร์ไซค์ ก็ต้องทำใจจักหน่อย เพราะว่าอยู่ในช่วงของการสร้างการแปลงเนาะ ก็ขอให้แล้วเสร็จไวๆ นะครับ เทื่อหน้าสิได้มาง่ายเนาะ ตอนนี้สภาพเฮาก็บ่เหลือหยังแล้ว <laughs> เข้าได้ก็ โอ้ คักขนาดนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาไปหาเลาะจักหน่อยครับพี่น้อง
พาไปเลาะเมืองบัวละพา
เลาะเมืองบัวละพา ไป นี่คือเส้นทางที่เฮามาเมื่อคืนนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือหม่องที่สิเข้าเมืองเพิ่นแล้วนะครับ ว่าง่ายๆ ว่าเฮามาเมื่อคืนนี้ลุงปีเตอร์บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกลางคืนที่เฮาแล่นรถเนาะ อยู่ในสภาพมอมแมม แต่อยู่ในระหว่างของการสร้างแปลงนะครับ กำลังซ่อม กำลังแปลงถนน กำลังสิเฮ็ดให้เป็นทางลาดยางอย่างดีนะ บอกว่ามาจากบ้านป่าหนามนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดถนนจากป่าหนามเข้ามานี่ ก็แสดงว่าต่อไปก็สิสะดวกสบายแล้วครับ บัดทีนี้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่ใช้ถนนสัญจรไปมานะครับ บ่นานเกินรอครับ ตอนนี้กำลังสร้างกำลังแปลงอยู่ แวะเติมน้ำมันจักหน่อยครับ ก่อนที่เดินทางต่อนะครับ เพราะว่าเบิดคักเลยน้ำมันเมื่อคืนนี้ เติมเต็มถังนะครับ 50,000 กีบ เติมน้ำมันครับ แก๊สสั่ง แก๊สสั่งเด้อ เดินทางมาถึงบัวละพา มีตลาดน้อยๆ นะครับ ถ้าต้อนรับเฮาอยู่นี่พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่นะครับ ประเภทผลไม้รากไม้นะครับ พี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินเนาะ แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย เป็นธรรมดา อัธยาศัยไมตรี ดีคือกันเบิดซุหม่องครับ พี่น้องไทยลาวเฮาเนาะ สบายดี
เจ้า สบายดี
เพิ่นถามไปแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยยังบ่ทันถาม
ถามเลยว่าจะ
ตลาดเฮามีเวลาใด ฮอดเวลาใด
อันใด
ตลาด
6 โมงแลง 6 โมงเช้า 6 โมงแลงเลยอ้าย
6 โมงเช้า 6 โมงแลง
แม่น
มื้อนี้เป็นหยังคนคือยังน้อยๆ อยู่
ธรรมดาแบบนี้ล่ะ
ธรรมดาบ่ แบบนี้ตลอดบ่
ขายดีจ้ะ
บ่
ฮะ
เพิ่นขายแท้ๆ คนหลายๆ ในมื้อใด
ธรรมดาปกติแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
แม่น
ไปๆ มาๆ มาๆ ไปๆ พอได้ขาย พอได้ซื้อได้อยู่ได้กินเนาะ จังซี่เนาะ นี่แม่นบ่ เพิ่นมานี่ เพิ่นมาหาซื้อแนวกินพี่น้อง ซื้อไปเฮ็ดแนวกิน แสดงว่าเพิ่นต้องมาอยู่ เพิ่นต้องมาจากทางอื่น
แม่น บ่เห็นเพิ่นนี่ละบ่
แม่นบ่ เสียงปากน่าจะมาจากทางเหนือเนาะ มาจากเหนือพุ้นบ่ มาจาก เห็นเสื้อใส่เสื้อวังเวียงนำ มาจากวังเวียงบ่ อันนี้พี่น้องหยัง พี่น้องม้งบ่
แม่นแล้ว
โอ้ เฮาว่าเฮาสิไปเที่ยวอันปีใหม่ม้งอยู่ อันหยังก็บุญกินเจียงบ่ มีบ่บุญกินเจียง มีเนาะ อันนี้มาเฮ็ดเวียกบ่
แม่นแล้ว
โอ้ มาเฮ็ดเวียก เพิ่นก็เลยมาอาศัยอยู่แถวนี้ สิกลับเมือมื้อใดบัดนี้
บ่ฮู้เทื่อ
ยังบ่ฮู้เทื่อ โดย โดย ขอบใจเด้อ
เจ้า
โดย นี่ครับ ตลาดเฮา แนวอยู่แนวกิน บ่มีหยังกินก็มากินแม่ค้านี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวมีเนื้อมีหนังดีเนาะ หัวลาวก็ได้ โอ้ย จะมากินข่อยได้แล้วอะ ก็ประมาณนี้ครับ ตลาดเพิ่นนะครับ ทางหลังก็สิเป็นปลาเนาะ มีปลา นี่ครับ แม่ค้าแม่ขายเฮา ประมาณสี่ห้าแผงเนาะ แม่ค้าเนาะ บ่หลาย สี่ห้าแผงก็พอได้ขายอยู่ครับ งมบักนาวนี่แหละ ของกิน ผักจังซี่แหละนะครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดขาย เอางามๆ เด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้สิงามกว่าหมู่ครับเบิ่งเนาะ
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว งามงามงามนะครับ เป็นแม่ค้าที่น่าฮักนะครับ ว่าง่ายๆ ว่าตลาดเพิ่นก็สิประมาณนี้ตลอดนะครับ อันนี้ก็ทั้งหน้าตลาด แล้วก็สิมีบริษัทต่างๆ นะครับ ที่เปิดเป็นร้านเป็นรวงเนาะ ข้างหลังก็มีร้านเสื้อผ้า อันนี้บ่าวนายกำลังมาหาแนวกินครับ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ครับบ่าวนาย ได้ยัง
แซ่บทุกอย่างเนาะ เขาบอก ฮะ แซ่บทุกอย่าง
เฮ็ดได้บ่ซุอย่าง
น้องเพิ่นบอกแซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างอีก
ใช่ละไข่อ้ายสองหน่วยว่ะ
นี่
เริ่มสิสวยมาแล้วนิดหน่อยเนาะ ต้องได้ใส่ถุงไว้แล้วแม่นบ่ สวยๆ นี่
แม่น
บอกผู้สาว อันนี้คือกลยุทธ์เนาะ คือวิธีการที่เฮาสิป้องกันบ่ให้ขี้ฝุ่นแม่นบ่
แม่น แบบนึง
อยู่บ้าน
มันหน้าตา แบบ
นะ เบิ่ง เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเรางามบ่ เราซื้อ
รวย
น้องรวย
โดย
เจ้าดิ ชื่อจังได๋
ชื่อป๋อม
ป๋อม เอาได้ เราชื่อป๋อมอีหลีบ่ได้ น้องป๋อมกับน้องรวยบ่ อันนี้คือเฮาต้องใส่ถุงไว้ตั้งแต่จักโมง
ฮะ
ช่วงเช้านี้เฮาต้องใส่ถุงไว้เลยบ่
บ่ มันขึ้นบางมื้อ ถ้าอันแบบนี้แหละ แมงวันหลายแล้วเสียวเข้าไว้แต่เช้า
โอ้
เอาเข้าถุงไว้
แม่นบ่ น้องรวย น้องรวย มาไขฝาให้แหน่เร็ว มาไขฝาหม้อให้แหน่ สิให้พี่ให้น้องเพิ่นมากินนี่ เอา ลองเว้าให้ฟังดู อันนี้แม่นหยังอันนี้ อันนี้แม่นหยังอันนี้
เครื่องในหมู
เครื่องในหมู ขาย ขาย ขาย
ถุงเท่าไหร่ 10,000.
10,000 อันนี้เด้
เอาเลยถุงหนึ่ง
เอาเปิด เปิดไขซะก่อนเว้ย
เปิดละ
แกงหน่อไม้พ่อเอาบ่
บ่ พ่อไม่เอาแกงหน่อไม้ พ่อจะได้
พ่อจะได้อันเหรอ
อันนี้
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้แม่นหยังแม่นี่
แบ่
เครื่องใน
โอ้ ลาวคืองามแท้
แม่ก็ว่าบ่
แม่มันคืองามแท้บาดนี้ เฮ็ดเคิ่งๆ อยู่ โอ้ อันนี้เด้เป็นหยังอันนี้ อบไก่บ่นี่ เอาบ่ บ่าวนาย โอ้ บ่กินไก่อีก เป็นบ่าวแม็กแล้วบ่เจ้า โอ้ย มีแต่ผู้เจ็บขาเจ็บแข้ง ว่าก็ได้เนาะ ผัด อันนี้ผัดผัก โอ้ หลายอย่างเลยของเรา แนวกินเรา พะโล้ เขาขายถุงเท่าไหร่ครับแม่
10,000.
10,000 เท่านั้น โอ้ ทางกิน นี่ พ่อลาวกินผู้เดียวบ่
เออ
ไปกินอยู่ไส ไปกินอยู่ไส
กินอยู่เฮือนพู้นแล้ว
อยู่เฮือนบ่
เออ
โอ้ ดีเนาะ บ่ไปกินอยู่กลางทางเนาะ
บ่ได้ กินอยู่เฮือนนะ
กินอยู่เฮือนเนาะ โดย โดย
พ่อเมือก่อนเด้อ
โดย ขอบใจ เดินทางปลอดภัยเด้อ มาซื้อเอาแนวกินพี่น้องเอ้ย น้องป๋อมนะครับ กับน้องรวยนะครับ พากันขายซอยกัน อันนี้ลูกค้าครับ มาแวะซื้อแนวกินเนาะ อันนี้เด้ เอาไปกินอยู่ไส
อยู่ห้องการ
กินอยู่ห้องการเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดอยู่ไสห้องการน่ะ ไกลบ่เนี่ย
ก็ห้องการ ห้องเก่า
มาจากไสนี่
มาแต่ตะลอง
ทางพุ้นบ่
โดย มาแต่
โอ้ เฮามาฮอดเมื่อคืนนี่ประมาณ 8 โมงกลางคืน เจ้าเบิ่งสภาพข่อย อันนี้ข่อยปัดออกแล้วเด้นี่ เออ
เจ้ามาแต่ไสบ่
มาแต่ท่าแขกพุ้นเลย
โอ้
เออ มาฮอด 8 โมงกลางคืน มางมทางมาบ่เห็นฮอดทาง เขากำลังเฮ็ดแม่นบ่ กำลังแปลงทางแม่นบ่ตอนนี้
โดย แม่นๆ
โอ้ ดีใจนำเด้อ ต่อไปก็สิได้ทางดีๆ แล้วเนาะ คักๆ แล้วเนาะนี่เนาะ ทางดำแล้วบาดนี้ โอ้ย ดีใจเด้ เออ ข่อยหากันมาเทื่อทำอิฐนี่กะคักแน่อยู่นะครับ ได้มาเห็น ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คือสมัยตะกี้ยังน้อยอะนะ เออ สมัยยังน้อยกับทางเป็นแบบนี้แหละนะ พอเขาพัฒนาเขาเฮ็ดใหม่แล้วก็ทางก็ดีขึ้นหลาย ไปมาสะดวกแล้วบาดนี้เนาะ น้องปอมเนาะ
โดย
จะได้มาหาเจ้าดุๆ เด้อ
โดย ขอบใจเลยที่มาอุดหนุน
โดย รวย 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 อย่าเซ่แม่รวย เฮ็ดจั่งใดจั่งย่างเซ่แท้นะ โอ้ย เออ ตามหา ตามห้ามอยู่เบิดเลยบัดนี้ น้องรวยก็ได้อยากอาย เพิ่นอยากอายพี่น้องเอ้ย คือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย มานำกันกับน้องชาย บ่าวนายคนหล่อนะครับ ไปไสก็หล่ออยู่หั่นดอก เบิ่งผลเวียกเพิ่น จอบเบิ่งทางหลังเบื้องหลังแล้วล่ะเฮา พี่น้อง อันนี้เพิ่นมาหาซื้อเครื่องซื้อของ แนวอยู่แนวกินเด้พี่น้อง เบิ่งกันนะเพิ่นสิซื้อหยัง สบายดี สบีดาย นี่ครับ เพิ่นมาซื้อเอาแนวกินเนาะ แสดงว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเอง ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่ง มากับน้องกับหลานนะครับ ออกมาแต่เช้าก็สิปลอดภัยแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง คันออกมาสวยนี่ โอ้ บ่ได้เลย อันตราย นั่นเด้ครับ หันมาทางพี้ก็
แซ่บๆ เด้อ
คุยอีกล่ะ
บ่ได้กินนำดอก บรรยากาศดีๆ เช้าๆ เลย
โอ้ อันนี้
แม่ค้าขายหอย
แม่ค้าขายหอย หอยอย่างเดียวเลยบ่
ถ้ามันเป็นบ้านเฮา
เอามาสั่งขาย สั่งแล้วก็ขายกันเบิดละเมือเลยบ่ เท่านี้ โอ้ย สร้างว่าแท้วะ
เอาไปฝาก เอาไปฝากเขาขาย
เอามาส่งประจำ ไม่หาเจ๊
เออ เอาบ่หอย หอย เอาบ่ หอย หอย คักๆ ได้หอยเราฮะ บักใหญ่หนึ่งเด้
นี่ เดี๋ยวสิเอาให้ เอาหอยผู้สาวฝากผู้สาว
หอยแม่ค้าน่ะบักใหญ่หนึ่งหน่วย บักใหญ่
โลนึงบ่นี่
สอง
เอาตัวใดโลนึง นี่ อ้ายขอหอยเจ้าหน่อยเด้อ ขอซื้อ ขอซื้อ ขอซื้อ
ขอซื้อหอย
ขายอยู่บ่
ขายหอยแครง
ขายหอยแครง
ขายสิฝากสาวน้อยนะ
บ่าวนายซื้อหอยฝากผู้สาวครับ สาวน้อยพี่น้องเอ้ย เจ้าขายโลเท่าไหร่ฮะ
โล 50 พัน
โลหนึ่ง 50 พัน
โดย
โอ้ มาขายคู่มื้อบ่
บ่ บางมื้อก็บ่มี
บ่มี เฮาเอามาแต่ไสนี่
อันนี้เอามาแต่เวียดนาม
เวียดนามเลยบ่ โอ้ เอามาจากเวียด เพราะมันใกล้ทะเลแม่นบ่ จากนี้ไปหาเวียดนามไกลบ่
ไกล
จักหลักฮะ
เคยไป
ประมาณจักหลักจากนี้ไปหาเวียดนาม
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยบ่ บ่เคยไปเลยบ่ เขาคือว่าใกล้ๆ นึงซะ เขาคือว่าบ่ไกล
ก็บ่ไกล ไปทางหลังคังเลยค่ะ
ไปทางหลังคัง
โดย
โอ้ รับมาจากเวียดนามพุ้นเด้
บ่ เราไปเอามาทางเวียด
โอ้ย
จากหอยเวียด
หอยเวียด
บ่แม่นหอยเรา
เอามาแต่ประเทศ
เออ น้องถามน้องแล้วว่าจากนี้ไปหาเวียดนามไกลบ่ ลาวบอกบ่จัก ลาวว่า บ่ไกลบ่ หอยบ่ เอาหอยบ่ <laughs> ได้แล้ว เอาหอยบ่ ฮะ เจ้าขายบักสลี
สาลีแกมารอบหัก
หมักสาลี่
สาลี
หมักสลี
สาลีต้ม
ข้าวต้ม
นี่ซื้อเลย
นี่ ขายจังไดนี่
ถุง
ถุงละ20,000เอาไหม
จะได้มาแล้วบ่
จะมาขายตอนไหน
มาแล้วเด้ มาแล้วได้
เอามาคอยโลนึง
ฮะเจ้าจะมาขายตอนไหน
จังน้อยลงตลาดนัด
บ่
มื้อแลงเพิ่นตลาดนัดเพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว
เอาไปเจอแม่จะเดิน
นี่ปะไว้
สิซื้อนี่
ไว้
นี่จะซื้อน้ำผู้นั้นเลย
ซื้อกับเราบ่
เลย
เออแม่เจ้าบ่น่ะ แม่บ่นี่
แม่
แม่บ่นี่เพิ่นเราว่าแม่นเอื้อยเรา อ๋ออันนี้แม่เราเด้อเออแม่นเอื้อยเรา เอา ถุงละ20,000บ่
แม่น
สองถุงเด้อ
จ้า
ซื้อฝากบ่าวนายนี่
เอาก่อนที่ขาดปอกนี่
เออเสียไปฝากน้องรวย
โอ้เดี๋ยวค่อยสิปอกให้ก็ได้
ยำไปแล้วน้ำเนี่ยเด้อ เจ้ายำไปแล้วเนี่ยเด้อ
เออ
เราจะไปฝากน้องรวยครับ
ขอบใจมาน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 
ใส่ให้ได้ให้เบิ่งใหม่ดู
ฮะ มานมานมาน
มันมันมัน
มันมานเฮงเฮง
มันมาเฮงๆตบเจ้าของพร้อมวะ
จ้า จ้า
ขายเจ้าของนำบ่นี่ฮะ
บอกให้มันหมานเด้ให้แม่เงินแม่คำไหลมาหาเฮา
โอ้ให้แม่เงินแม่คำไหลมาเนาะ นะฝากนี่ถุงหนึ่งซะก่อน ปันกันกินได้ถุงหนึ่งเด้อ
อ๋อขอบใจ
นะนี่นั่งอยู่ตรงกันนี่
โดยโดยโดยขอบใจหลายอย่างนะ
นะเดี๋ยวซื้อน้ำเราก็ปันให้เรากินนี่ละพี่น้องเอ้ย เนี่ยพอเราได้เห็นรอยยิ้มเราเนาะ คนข้างหลังมาถ่ากินอยู่ข้างหลังผม <laughs> โดย
ฝรั่ง เนาะที่จังได๋
อันนี้เพิ่นได้หอยแล้ว ปอมแปม ของฝาก
ขอบใจเด้อ
ไปกันกินเด้อ
เลย
พอดีคนพอดีเนาะสามคนเนาะแม่
ขอบใจหลายๆเด้อ
มาแต่เช้าว่าซั่น มาแต่เช้า ผู้บ่าวเฒ่าเอาบักข้าวโพดมาให้เนาะ เปิดเบิ่งให้เด้อเข้าไปเปิดเบิ่งให้เด้ออันช่อง YouTube ฮะ ช่องเลาะเซาะแซบลุงปีเตอร์พิมพ์ว่าลุงปีเตอร์
โอเค
เด้อ
โอเคเลย
อย่าลืมได้แล้วเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยปอมแปมเด้อว่าสิเด้อ
ติดตามเด้อ เลย
เออ น้องรวยเด้อสิเด้อ
โอเคโอเค
เออ แม่เจ้าชื่อหยัง
แนะนำเอง
ฮะ
ให้เราแนะนำเอง
เออแม่ชื่อหยังแม่เอ้าแนะนำตัวเนี่ย
แต๋วแต๋ว
แม่แต๋วเนาะ
แม่
โดย
ก้อนนะแม่
ขอบใจเด้อแม่เด้อ เออเฮ็ดเองเลยบ่กับข้าวนี่ บ่เฮ็ดเองซุอย่างเลยบ่โอ้ยมันบ่แม่นน้อยอย่างพี่น้องเอ้ยโอ้บักข้าวโพดของเราก็มีคือกันเนาะข้าวโพดเนาะ เออเอาข้าวโพดมาฝากร้านข้าวโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจังซั่นละ
ใจเด้อ
ครับผม เดี๋ยวสิเดินทางต่อครับพี่น้องครับ แวะมาเก็บเอาบรรยากาศตลาดน้อยๆนะครับข้างทาง ตลาดบัวละพาเนาะบ่าวนายเนาะ ตลาดบัวละพาเด้อครับเด้อ
ตลาดยามเช้า
ตลาดเช้าตลาดแลง ตลาดบัวละพา ข้างหลังครับพี่น้อง ข้างหลังก็สิเป็นห้างขายเสื้อผ้าเนาะ เป็นห้างขายเสื้อผ้าหน้าแพร ขายกระเป๋านะครับนี่ เดี๋ยวสิถามเราก่อนเรามีถุงมือบ่ สบายดี มีถุงมือบ่ไอ้ ถุงมือแบบมีหลายแบบบ่หรือแบบเดียว
มีแต่แบบเดียวไว้
คือกันกับของข่อยนี่บ่
เออคือเดียว
โอ้คือเดียวเนาะ ร้านเสื้อผ้า ข้างในนี่ครับร้านเสื้อผ้าเนาะ คือกัน มีแบบเดียวกัน ขอบใจเด้อ สบายดี อันนี้น้องเอียง น้องหยังชื่อหยัง
ชื่อลัง
ลังเอ้าเจ้าชื่อลังวะอันนี้ผมเจ้าได้เฮ็ดสีบ่คือว่าเป็นผมเจ้าแท้ๆบ่ได้เฮ็ดผมแท้ๆนี่วะ เป็นจังซี่เลย เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านนี่
บ้านนี่บัวละพานี่บ่ โอ้จักปีแล้วเจ้า
11
11 ปีล่ะเรียนอยู่ชั้นใด
ป.5
ป.5 โอ้ยเก่งเก่งเก่งเอาขอบใจเด้อ น้องลังครับจวดเลยครับรถเรา เราเป็นคนดอนเนาะ ไปแล้วบ่มาไหนไปต่อบ่
ไปเลย
ใส่หมวกบ่ป่ะนี่ใส่อีโม่งบ่ป่ะนี่
นั่นแล้ว
ขี้ฝุ่นแล้วบ่ป่ะนี่
ก็ถือว่าทางดีครับดีขึ้นหลาย
ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
มีการปรับปรุงแบบกำลังอยู่ในช่วงที่ซ่อมกำลังแปลงกำลังปรับปรุงครับ
ไอ้ว่าบ่เกิน 5-6 เดือน
น่าจะเรียบร้อย
ตามระยะที่เฮาเคยเฮ็ดเนาะแม่นบ่ประมาณ 5-6 เดือนเฮ็ดถนนนี่เพราะว่าเขาเกตมาแหละที่เฮามาเมื่อคืนเขาเกต
เขาเก่งเขา
ระดับหนึ่งแล้วเนาะเขาอัดเต็มที่แล้วเนาะ บัดนี้ก็ ลงหน้าดินอีกรอบหนึง
สบายทางยาง
แลดยางแล้วก็เตรียมอัดยางบัดทีนี้ เนาะ ก็ตามสเต็ปเลยนะครับอดใจรอจักหน่อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็สิได้สัญจรไปมาสะดวกบัวละพาผมอยากมาอีกนะครับ ไปใส่
ของการเลี้ยง
ห้องการบ่เลี้ยงหยังมื้อนี้เลี้ยงหยัง
ปีใหม่
ปีใหม่บ่โอ้มีปีใหม่นะมื้อนี้ ไปว่าบ่าวนายหากินปีใหม่น้องเขาไปยังเขา ฮะ เนาะ ไปเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อแล้วครับพี่น้องครับ